จ้าไกลมาแล้วครับผม เป็นการจับขึงและดึงขนกระแทกไปที่หน้าปื้มหนึ่งล้าน กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hero Combat กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะฮะ คลิปโดวันนี้นะฮะเราก็จะมาตามคำเรียกร้องของเรากันอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นคำเรียกร้องหรอกเป็นคำที่เราสัญญาไว้มากกว่า <laughs> ก็มันเกิดจากที่เราปั้นตัวละครผิดนะฮะทำให้เกิดคลิปนี้มาได้คือการรีวิวสองคู่หูนะครับผมที่ผูกพันกันมานะครับคืออิจิโกะกับตัวละครเจ้าไก่นะฮะซึ่งมันมาจากคนละอนิเมะนะฮะแต่ทางเกมเนี่ยมันโยงให้เป็น combo คู่หูกันเว้ยเออผมก็งงเหมือนกันว่ามันไปจับมาคู่หูกันได้ยังไงวะเนี่ยแม่งโคตรต่างกันเลยนะฮะแต่ละคนเนี่ยซึ่งสำหรับคนที่จะรอรีวิวนะครับผมสำหรับตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับผมคือเจ้าเบจิต้านะครับผมกับตัวละครซุนโกคูนะฮะเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยละกันนะครับซึ่งผมอ่ะอยากจะให้เพื่อนๆเห็นความเก่งกาจมันแบบสุดๆนะครับเลยผมอยากจะรอให้มันสามดาวทั้งสองตัวละครก่อนละกันนะครับผมแล้วค่อยจะมารีวิวเนาะเลยวันนี้นะครับเอาคลิปนี้ไปดูก่อนละกันสำหรับการพามา combo สำหรับอิจิโกะกับเจ้าไก่นะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับเริ่มจากถ้าเรานะครับผมใส่เจ้าไก่คู่กับตัวละครอิจิโกะนะครับเจ้าอิจิโกะนะครับผมจะได้รับ crit damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทุกครั้งที่เริ่มเกมนะครับผมจะได้รับเกจนะครับผมความโกรธสามร้อยหน่วยนะฮะเป็นเวลาสาม turn ด้วยกันสำหรับเจ้าอิจิโกะนะฮะ ต่อไปตัวละครเจ้าไก่นะครับผมถ้ามีอิจิโกะอยู่ในสนามนะครับตัวละครเจ้าไก่จะได้รับ debuff สะท้อนครับผมให้กับเป้าหมายก็คือเหมือนเป้าหมายมาโจมตีเรานะครับผมและเป้าหมายโดนสะท้อนกลับไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับรวมถึงทุกๆ turn นะครับผมจะได้รับความโกรธสามร้อยหน่วยนะครับผมเป็นเวลาสาม turn ด้วยกันคล้ายๆกับอิจิโกะเมื่อกี้เลยละกันเนาะเดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันบ้างดีกว่าละกันนะครับผมว่าเป็นยังไงแต่ละตัว skill ที่หนึ่งเป็นการโจมตีปกติไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมเป็นการสร้างความเสียหาย สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูที่พลังโจมตีสูงที่สุดนะครับรวมถึงหักเลือดของเจ้าไกลนะผมคือตัวเองนั่นแหละ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะทำ True Damage ให้กับเป้าหมาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี โอ้โห ผมบอกเลยว่า skill นี้แรงแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้าไก่นะฮะต่อไป skill ที่จะปลดล็อกเมื่อสามดาวนะครับผมทุกๆครั้งนะครับผมที่เจ้าไก่เลือดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะทำความเสียหาย สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูที่ เอช พี ต่ำที่สุดนะครับผม skill นี้จะ trigger ได้แค่หนึ่งรอบต่อหนึ่งราวเท่านั้นนะครับผมซึ่งตัวละครเจ้าไก่นะครับผมจะเป็นตัวละครสายโร่นะครับผมแต่เขาไม่ใช่ตัวแทงนะผมบอกเลยนะครับ damage เขาแรงมากๆเลยนะครับผมคือยืนวัดได้อะคือวัดกับใครก็ได้ครับผม damage แรงต่างหากผมบอกเลยของจริง และต่อไปอิจิโกะครับซึ่งอิจิโกะสำหรับผมมันไม่ค่อยเก่งอะถ้าพูดตามตรงเลยแล้วกันนะฮะเริ่มจาก skill ที่หนึ่งของเขาเนี่ยเป็นการสร้างความเสียหายปกติไม่มีอะไรครับผม skill ที่สองเขาเนี่ยผมเป็นเทสกะเทนโชนะผมสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นแถวนะครับผมซึ่งความเสียหายนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหาก เอช พี ของตัวเองนะผมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าตัวละครของเขาเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม skill นี้จะมีดูดเลือด และต่อไปครับผม skill ที่สองนะที่จะปลดล็อกเมื่อสามดาวนะครับเมื่อ damage ที่ได้รับถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะสร้างความเสียหายนะครับให้กับเป้าหมายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง damage ที่ทำไปมันจะเป็นแถวเหมือนเดิมนะครับผมและ skill นี้จะสามารถใช้ได้สองครั้งต่อหนึ่งรอบนั่นเองซึ่งส่วนตัวสำหรับผมนะอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมยังรู้สึกว่าผมปั้นมาเนี่ยยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะไอ้เจ้าไกเนี่ยโหดครับแต่สำหรับอิจิโกะสำหรับผมยังไม่ค่อยสุดมากนะฮะเออผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมปั้นผิดตรงไหนเดี๋ยวผมอยากให้มันเห็นโชว์ประสิทธิภาพมากๆเลยละกันแต่ผมขออนุญาตจับมาอยู่ข้างหน้าเลยละกันนะครับเพื่อให้มันได้โดน damage เยอะๆนะฮะจะได้ trigger บ่อยๆโอเคครับผมเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยผมปรับคูณเลยละกันนะผมทันจิโร่เขาเปิดมาก่อนเราได้เปิดคันจิโร่กลับคืนไปแล้วเนสโกะเราก็ตามไป สามแสน กว่าแล้วไอ้เก้าไกเตะไปก่อน เก้าหมื่นสามพัน แบบเบาๆฮะแล้วอิจิโกะเบากว่าครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็มาแล้วครับผมสำหรับเทชิกะเชนโช สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับผมก็ติดคีนะครับผมเพราะว่า skill เขาก็คือติดคีง่ายครับพูดตามตรงเลยละกันและโดนโจมตีมาไม่มีอะไรครับเพราะเลือดยังลดไม่เยอะนะผม skill เลยไม่ trigger อะไรมากมายยืนเฉยๆไปเลยนะฮะและมาแล้วผมอันจิโร่ลดเกาะเป้าหมายไปก่อนนะครับผมถ้าอยากให้ดีต้องให้ทันจิโร่เปิดก่อนจะดีมากๆเพื่อจะได้ลดเกาะเป้าหมายตั้งแต่ต้นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเป็นการแค่อยากจะโชว์ไอ้สองตัวนี้แค่เก่งๆเฉยๆนะครับผมต้องกราบขอโทษด้วยถ้ามันวางตัวละครขัดใจใครไป และตอนนี้ครับผมโดนทันจิเทนโชมา สองแสนสองหมื่น ครับเอ้ยเขาก็เล่นเหมือนกันนี่หว่าแต่เราเนี่ยของจริงกว่าแน่นอนครับผมเพราะเราทุ่มสุดตัวแล้วก็นี่ค่ะเซนอิสึนี่ผมถอดกล่องไปเยอะมากๆนะผมยังตีเป็นล้าน โอ้โหอายไหมเนี่ยนี่คือผมปั้นแบบถอดของแล้วนะเพื่อจะได้โชว์ประสิทธิภาพตัวอื่นนะฮะโอ้โหเซนอิสึนี่ไม่เคยผิดหวังครับแล้วเจ้ากายก็เตะไปก่อนแสนห้าครับผมและโล่ใกล้มาแล้วผม ulti ใกล้เต็มแล้วครับต้องภาวนาให้เป้าหมายโจมตีเราบ่อยๆแล้วเจ้ากลายมาแล้วครับผมเป็นการจับขึงและดึงขนกระแทกไปที่หน้าปึ้มหนึ่งล้านผมบอกแล้วไงว่าเจ้ากายเนี่ยแรงจริงไม่ผิดหวังแน่นอนปั้นไปเลยฮะ แต่ถ้าเป็นเออิจิโกะนี่คิดหน่อยต้องคิดหน้าคิดหลังดีๆครับแล้วเจ้ากายเตะไปก่อน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครับผมไอ้หนึ่งแสนสี่หมื่นครับต้องกราบขออภัยและตอนนี้เราก็ปล่อยการ์ดแข่งกันไปแล้วนะครับผมเป้าหมายโจมตีเรามา และคิริโตะนี่ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจผมอยากเล่นเหมือนกันนะครับผมสำหรับคิริโตะนะครับก็เป็นตัวละครที่แบบถึกครับถ้าพูดตามตรงเลยผมอยากเล่นเลยเดี๋ยวถ้าใครอยากจะดูเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับจะปั้นมาเล่นนะฮะแล้วตอนนี้เป้าหมายก็ตายไปครับผมโดนการ์ดเราสลบไป และซีสื่อสับมาครับผมมาซิยังไงซิโอ้โหคิวจูโร่เราก็แรงนะผมบอกเลยคิวจูโร่ผมก็ปั้นไม่ได้โหดหรอกแต่โหดอ่ะเออแต่ก็โหดอยู่ก็ได้อยู่และมาแล้วครับผมเป้าหมายทำอะไรเราไม่ได้แล้วและคิวจูโร่ของเรา turn มาเร็วจังวะ บึ้มไปก่อนหกแสนกว่าครับผมและเป้าหมายก็โจมตีเรามาครับผมทันจิโร่ตบไป สามแสนหนึ่ง เนสโกะตามไป สี่แสน ครับและก็มาอีกหนึ่งรอบผมสำหรับเจ้ากายครับขอกระแทกหน้าอิจิโกะครับบึ้มหนึ่งล้าน <laughs> ผมบอกเลยนะครับผมคุ้มค่ากับที่เสียเลือดไปแล้วก็อิจิโกะมาแล้วก็ผมปาดไป สองแสนหนึ่ง โอ้ ไม่ได้สองล้านนะทุกคนนะ สองแสน ไอ้ห่าแรงกี่โมงวะเนี่ยนี่คือผมแบบใส่ของสุดแล้วนะ <laughs> สุดได้กี่โมงวะเนี่ย แม่งเอยขัดใจชิบหายไอเวนแต่นั่นแหละทุกคนผมอาจจะยังปั้นไม่สุดต้องกราบขอโทษด้วยแต่สามดาวแล้วจริงๆนะแล้วก็ของที่ผมใส่เป็นตัวละครอันดับที่หนึ่งเลยนะสำหรับอิจิโกะนะครับผมตำแหน่งที่โหดที่สุดแล้วแล้วก็เซนิสึน่าจะจบเกมแล้วโหหกแสนแปด โอ้โหเนสโกะได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยอะไรวะเนี่ยมามืดก็เจ้ากลายผมทำ damage ไปอยู่ที่สิบล้านเลยนะฮะแล้วก็อิจิโกะทำได้อยู่ที่เก้าล้านครับผมประมาณนี้นะผมก็ damage ก็ถือว่าเวอร์วังอยู่มาอีกสักรอบดีกว่าครับผมอยากเห็น damage ของเจ้ากลายแบบตึงๆครับผมแล้วก็อาซึนะครับผมเป็นการลดเกรดเราก่อนแต่เกรดเราไม่มีไงโอ้แล้วเป้าหมาย buff เต็มหัวเลยทุกคนดูดิโอ้โห buff โคตรน่ากลัว buff เยอะจังวะ โอ้โห buff อย่างโกงแล้วก็โจมตีมาก่อนแต่โจมตีไม่เข้าครับผมเพราะว่าตอนนี้ติด buff ของเราโร่เราหนาพอสมควรนะฮะติดทำไม damage เหลือหนึ่งวะ ทำไม damage เป้าหมายเหลือหนึ่งวะอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน พลังก็ห่างกันอยู่นะฮะแต่ก็ไม่ได้ห่างขนาดนั้นนะครับที่ผมไม่อยากเจอคนที่พลังแบบสูสีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันอยู่เป็น สิบ ยี่สิบ turn อ่ะผมกลัวภาคยาวไปหน่อยครับทุกคนต้องกราบขอโทษด้วยจริงๆแต่ถ้าคลิปนี้มันไม่สนุกเดี๋ยวผมต้องเอาใหม่ว่ะทุกคน โอ้เดี๋ยวต้องตัดใหม่ครับผมถ้าตัวละครเจ้ากลายครับผมแบบไม่สวยพอผมน่าจะต้องอัดใหม่แน่นอน ดูซิอิจิโกะสับไปก่อน สองแสนเจ็ดหมื่น ครับนี่ขนาดเจอทีมที่ไม่เก่งมากนะอิจิโกะยังตีเบาอยู่เลยนะฮะคือตัวอื่นนี่ตีแบบ สามสี่ แสนอิจิโกะยังสองแสนอยู่เลยไอ้บ้า ไอตัวละครใส่แท้งใส่ซับไหมเนี่ยมาครับผมอิจิโกะเราได้โชว์แล้วผมสับไปขอแรงๆลูกขอแรงๆปั๊มห้าแสนนี่ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องได้โชว์หน่อยและเจ้ากลายการติมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมจับยกแน่นอนครับถวายบังคมพยาขาหนึ่งล้านกว่าโอ้โหเกือบตาย และอันจิโร่น่าจะมาเก็บงานให้เราแล้วหรือเปล่าครับตึ๊บตึ๊บ บึ้มสี่แสนครับผมเกือบเก็บงานได้แต่ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็น่าจะจบเกมโอ้โหต่อดีมากโอ้โหท่านอิจิโกะในสุดแกก็มีประโยชน์ครับปิด damage ไปได้หนึ่งตัวละครนะฮะแล้วก็เหลือตัวเดียวแล้วครับผมน่าจะไม่รอดนะฮะยังไม่ยอมเพราะป้าหมายยังฮิวมาสู้อยู่ฮะโอ้โหยังยื้อไว้อยู่ และคิวจูโร่มานะฮะขอโชว์หน่อยคิวจูโร่บอกบึ้มหนึ่งแสนเจ็ดครับผมแล้วก็สับไปผมด้วยทันจิโร่แล้วก็ตบด้วยเนซึโกะครับแล้วก็จบด้วยเจ้ากลายครับผมหนึ่งแสนหกนะฮะก็จบประมาณนี้ละกันนะครับ damage เจ้ากายทำไปอยู่ก็คือแรงนะผมพูดตามตรงนะครับ damage แรงมากๆเลยอะอาซึนะตีเราไม่เข้าทำไมวะโอ้โหงงเหมือนกันนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเรามี buff อะไรเมื่อกี้อยู่ดีเป้าหมายก็ตีเราไม่เข้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าผมเจอคนที่พลังน้อยกว่าหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าพลังหลักแสนนะเขาก็เป็นพลังหลักล้านอยู่นะเมื่อกี้เออผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เอาคลิปหน้าละกันนะครับผมคลิปหน้าอาจจะมารีวิวที่แบบพลังสูสีละกันนะครับแล้วก็เป็นคลิปเดียวเลยละกันเพราะว่าที่ผมไม่อยากที่แบบเจอคนที่พลังสูสีอ่ะมันจะเปื่อยคนดูครับเพราะว่ามันจะพากแบบเป็นสิบสิบลาวอะทุกคนแบบวนไปวนมาวนไปวนมาอย่างเงี้ยมันตีกันไม่เข้าครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามัน damage มันเบาอะไรกันวะเมื่อเจอคนที่พลังเท่ากันเนี่ยเออผมเลยไม่เข้าใจนะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมไปปรับปรุงให้ละกันนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวละครสองตัวนี้เป็น combo ที่ผมยังว่าไม่ค่อยสุดครับถ้าพูดตามตรงนะอาจจะยังไม่ค่อยเก่งมากมายแล้วกันแต่ก็ถือว่าเล่นได้ครับผมก็เล่นได้เลยนะเจ้าไกลนี่คือแบบปั้นมาคุ้มแน่นอนครับ damage เป้าเดี่ยวโคตรแรงฮะรวมถึงตัวละคร อิจิโกะของเราก็แรงพอสมควรนะครับแต่ก็แรงไม่สุดนะมันเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยปั้นตัวละครธาตุลมหรือเปล่านะครับเออเลย stat ต่างๆธาตุลมอาจจะยังไม่ค่อยสุดนะครับต้องขอโทษมาที่นี้ด้วยถ้าใครอวยเจ้าอิจิโกะเป็นพิเศษละกันนะครับโอเคครับผมก็คลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเดี๋ยวมากเลยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ฮะบ๊ายบายจ้ะ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.